โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิมาอีกเว้ยมาอีกเว้ย
We're rising, we're falling, we make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
ก็กราบสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง Bm benzing เออวันนี้เราก็จะไปเที่ยวน้ำตกกันอีกแล้วนะครับผมเนื่องจากอากาศมันร้อน <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเราก็แวะร้านช่างปาล์มกันก่อนนะครับ ว่าจะมา ถ่ายน้ำมันเครื่องจักกันหน่อย หลังจากครั้งก่อนก็ไม่ได้ถ่ายเลย เหมือนจะปิดอะ Very good <laughs> เอ้าโหย กลับทางเดิมนะจ๊ะ โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ สรุปแล้วเราต้องกลับทางเดิมเหรือวะเนี่ย แล้วจะขี่มาเพื่ออะไร ทำไมรถมันสายไปไปวะ ไม่มันเลยวะ ผมว่าผมน่าจะกลับไปเติมน้ำมันเครื่องสักหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะพังเอา <laughs> เพราะว่าผมรู้สึกว่าเครื่องมันแห้งแห้ง ผิดปกติแล้วเสียงอะฟังจากเสียงอะ ใช่เพราะว่านี่ก็ประกอบเครื่องรอบหลังนี่ก็ เดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วนะทุกคน ปกติเขาประกอบเครื่องรอบแรก เปลี่ยนข้ออะไรใหม่เนี่ย อ่าประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็ถ่ายกันแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายเลยรอบหลังนี่นานมาก เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาว่ะมาว่ะ ผมว่ากันหลังอ่ะล้อเยแน่นอนเลยอ่ะ ว่าหางปลาผมก็หลุดด้วยอ่ะ <laughs> มันไปแบบ เหมือนจะลงอ่ะไม่ใช่ลงธรรมดาเหมือนจะสายสะบัดสายสะบัดอ่ะ เออน่าจะใช่อยู่แหละเพราะว่าพอยกแล้วก็ นั่นอ่ะมันมันดึงอ่ะ
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเกมดีๆมาแนะนำนะครับผมเป็นเกมยิงปลา ของค่าย เอส เอ นะครับผมมีแค่หนึ่งบาทก็สามารถเล่นได้ผมยิงอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้ายิ่งเพิ่มเครดิตก็ยิ่งได้เยอะนะครับคลิปนี้ไม่ได้มีแค่เกมยิงปลาอย่างเดียวนะครับผมมีอีกหลายเกมให้เราสามารถเลือกเล่นกันได้นะครับนี่ ที่ไหนไม่จ่ายที่นี่จ่ายแน่นอนนะครับผมอย่าลืมแอดไปนะครับแอดพาร์ทศูนย์สามนะครับผมอย่าลืมเติมแอดนำหน้านะครับและที่สำคัญทางเว็บมีระบบข้อความอัตโนมัตินะครับผมมีแอดมินบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าบอกว่ามาจากช่องผมช่อง Bm benzing ก็จะได้โบนัสสิทธิพิเศษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟรีนะครับผมและถ้าใครสมัครวันนี้ก็สามารถเข้ากลุ่มไลน์ สิบแปด บวกฟรีได้เลยนะครับผมอย่าลืมแอดไปนะครับแอดฟาสศูนย์สามนะครับผมอย่าลืมเติมแอดนำหน้านะครับ
เนี่ยล้อหลังอ่ะสายสายมากอ่ะตอนเนี้ย รู้สึกได้เลย น่าจะต้องเติมลมแล้วก็ถ่ายมันเครื่องตั้งโซ่อะไรใหม่หมดเดี๋ยวจัดไปโอเคไปตอนนี้ก็ได้แค่เติมลมมาหน่อย ลมอ่อน น้ำมันเครื่องกับโซ่ก็ไม่ได้ทำ ไม่เป็นไร <laughs> ไปพังคามือไปเลย <laughs> นี่เจมส์คน คนจนฉายาเจมส์สบะ <laughs> วัยรุ่นชเวดากอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอ่า <laughs> ตอนนี้ก็น้ำตกสอยดาวใกล้ๆบ้านผมเองนะครับใครที่อยากมาเที่ยวก็ มาเที่ยวได้นะครับ สบายมาก บรรยากาศดีๆกลางหุบเขาอีกแล้วนะครับ เอ้ บรรยากาศก็ไม่ร้อนเหมือนเมื่อกี้นะ แต่ว่าทางเนี่ย หลุมเยอะ <laughs> วัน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  ไป <laughs> โอ้ย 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 <laughs> เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยกับหลุมจริงๆเลย นี่ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หกชักห้าตามแซนซนเจ้าของโซนิกคันแดงอ่ะไอ้หกเจ็ดชักเก้าอ่ะ เขาด้านหน้าน้ำตก เออแล้วเราก็เข้ากลางหุบเขานั่นเลย ไอ้นี่น้ำตกนี่ผมก็ไม่ได้มาเป็นปีแล้วนะ เฮ้ยนี่สร้างปั๊มน้ำมันแล้ววะ เอ้ยไม่ได้มานานวะ เมื่อก่อนมาทุกอาทิตย์แหละ <laughs> เที่ยวไม่มีที่เที่ยวก็เที่ยวแต่น้ำตกอะไรแบบเนี้ย มากันเหนื่อยอ่ะเมื่อก่อน <laughs> แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้มาเลยนานๆมาที เครื่องร้อนขึ้นขาเลย เนี่ยวัดความร้อนน่าจะสูงอยู่แหละ น่าติดตัววัดความร้อนด้วยนะ จะได้รู้ เออ น่าสนใจ เฮ้ย ตามมาแล้วตามมาแล้ว นี่เพื่อนอ่าเพื่อนตามแสนโซนเขาแหละ เฮ้ยนี่เขาทำทางใหม่วะเนี่ยแบบรถเครื่องแล้วนู่นก็รถยนต์น่าจะ ปาน เดี๋ยวเราย้อนให้มันยกล้อหน่อย <laughs> อันนี้มันบ้า นั่นไงนั่นไงนั่นไง <laughs> โซนิกซะด้วย เนี่ยเนี่ยทางตรง เอาดิเอาดิ เอาดิ <laughs> เฮ้ยเอาว่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วนะครับเอาเลยเอาเลย เอาเลย เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย มาว่ะ สวัสดีครับ เอ้ยมาว่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ทำไมรถผมมันเอียงวะพอยกอ่ะ วัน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 ดูซีเอสโก้ อันไหนดีวะ งดเล่นน้ำอ้าวแล้วจะมาทำเพื่ออะไร ป้องกันการเผยแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา อ้าวติด <laughs> ยกล้อขึ้นไปเลยเออเอ้ยเอ้ยฝุ่นฝุ่นเอ้ยฝุ่น เอ้ยอย่ารีบดิไอ้สอง ไปพร้อมกันไปตามไม่ทันแล้วอ่ะ โอ้ยฝุ่นเยอะชิบหาย รถก็ยิ่ง ขี่เบาๆมันจะดับอยู่ เต็มไปไหนแล้ววะจ๊อบ <laughs> เจอวัยรุ่นเจ้าถิ่น <laughs> นี่ โอ้โห ดูจากรถแล้วน่าจะไม่มีที่เล่นอ่ะ <laughs> นู่นช่างปาล์มมาถึงแล้วนะ ช่างปาล์มก็มาก่อนเราอีก มีของกินขายด้วยเฮ้ยถังน้ำมันหักเปล่าอ่ะ เฮ้ยนี่ก็ทำทางขึ้นแล้วว่ะ มีอะไรเปล่าด้านบน ขับไปเลยเหรอ จริงเหรอ ไปดิ โอ้ โอ้โห ทางดิ ดูทางดิ โอ้โห มีอะไรโอ้ มีอะไรลำบากกว่านี้ไหม ฮะ โอ้โห โอ้ยจะขึ้นมาทำไม โอ้ย เอ้ย ทางไหนวะ นู่น ฮ่า โอ้โห เหนื่อยเหนื่อย ดูที่จะไปไกลรักเท่าไหร่ ปาดหมอบด้วยครับผม <laughs> เฮ้ยแพ้ Super Cub ว่ะ เฮ้ย Super Cub แซงได้ไงวะ <laughs> แซงอีกแซงอีก เอ้ยแซงครับผมแซงเฮ้ย มันบิดมาอีกเว้ย แซงครับผมแซงครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ยเอาดิเอาดิ ตอนนี้ก็กำลังกลับแล้วนะครับผมหลังจากเล่นน้ำมาประมาณ สองสามชั่วโมงได้เย็นมากอยู่ในน้ำ ขึ้นมานี่ตัวเขียวปั้นเลย <laughs> เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ เอา โอ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิมาอีกเว้ยมาอีกเว้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนึกว่าหายไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน่าจริงๆเว้ยตัวนี้เว้ย เอาดิ เอาดิเอาดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหัวฟาดหัวฟาดเฮ้ย มาว่ะ เฮ้ยนึกว่ามันกลับไปแล้วมาอีกตามมาอีกเว้ย ไปอีกดิ ไป ไป ไปไปไป ไปไปไป เอาดิเอาดิ เอ้ยเอาเอ้ยเอาว่ะเอ้ย เอ้ยส่งมันได้ว่ะ เอ้ย หน้านิ่งมาก เอ้ยหน้านิ่งมากว่ะ มันเอาว่ะเอ้ย เนี่ยขี่ลูกลูกใหญ่ๆอ่ะโอ้โหจักอ้าเจ็ดสิบอะไรแบบนี้หน้ามันว่ะ เอ้ย เอาเรื่องว่ะ อ่าเบิร์นด้วย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เยี่ยมเยี่ยม โอเคเพื่อน เอ้ยเอาว่ะ เออมันน่าจะกลับบ้านแล้วโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม <laughs> แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับว่าสนุกไหมคลิปนี้ <laughs> โอเคไป